NDren สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีสองกิจกรรมดีๆมาบอกกันนะทุกคนนั่นก็คืออย่างแรกเนี่ยกิจกรรมล่าขุมทรัพย์อาวุธยกเซตหนึ่งนะย้ำว่าหนึ่งแปลว่าจะต้องมีมาอีกสอง สาม สี่แน่นอน <laughs> โดยหนึ่งเนี่ยล่าขุมทรัพย์อาวุธยกเซตหนึ่งเนี่ยคือจะมีปืนนี่เลยทุกคน Sniper ดี แอล คิว สามสาม Bandit นะ ก็แน่นอนว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยก็ห้ามพลาดเลยนะเป็น skin ดำแดงที่ดุดันสำหรับสาย one shot one kill โดยเฉพาะเลยนะทุกคน ภารกิจของเขาเนี่ยก็ง่ายๆนะแค่ login สะสมนะสามวันเล่น เอ็ม พี สี่แมตช์เล่น Battle Royale สองแมตช์แล้วก็สังหารศัตรูในโหมด เอ็ม พี ยี่สิบ คนสังหารห้าคนในโหมด Battle Royale นะทุกคนก็อาจจะเล่นแค่ สองสาม ตาก็ได้แล้วนะแล้วก็รู้สึกว่า quest เนี่ยอาจจะมาเพิ่มนะเหมือนเหมือน quest มันยังมาไม่พอใช่ไหมเพราะว่ามันแค่หนึ่งเดี๋ยวมันก็มาอีกใช่ปะแล้วก็จะได้ปืนพกแล้วก็จะได้อันสุดท้ายเนี่ยก็จะได้เป็นสเปรย์นะทุกคนเป็นลายแบบว่าคาร์บอยอ่ะดวลปืนอ่ะหัวกะโหลกกระทิงอะไรเงี้ย แล้วก็กิจกรรมต่อมาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เอาใจสาย Battle Royale มากๆเลยนะทุกคนก็คือกิจกรรมรับ skill ใหม่นั่นเองนะ ก็คือกิจกรรมอาชีพใหม่นะ Poltergeist คนล่องหนนะทุกคนก็คือเป็นชุดล่องหนนั่นเองนะบอกเลยว่า quest เนี่ยเก็บง่ายมากๆโอ้ย <laughs> quest เนี่ยก็ง่ายๆเลยแค่เล่น Battle Royale เนี่ยห้าแมตช์นะเดินทางครบสามร้อยเมตรอยู่รอดครบยี่สิบนาทีในโหมด Battle Royale ใช้ class skill เนี่ยสี่ครั้ง class class skill ก็คือ skill นั่นแหละอะไรก็ได้นะใช้ไปเถอะสี่ครั้งนะแล้วก็ทำการสไลด์เนี่ยรวมทั้งหมดสี่สิบเมตรแล้วก็ติด top สิบห้าได้สองครั้งแล้วก็ฆ่าสิบห้าคนในโหมด Battle Royale นะก็การที่จะได้เนี่ยก็ทำทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งร้อยคะแนนนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำครบทุก quest ก็ได้อาจจะทำแค่เนี่ยค่าสิบห้าคนยี่สิบคะแนนติด top สิบห้าก็ยี่สิบคะแนนแล้วก็ใช้คลาสสี่ครั้งก็ยี่สิบคะแนนอยู่รอดยี่สิบนาทีก็ยี่สิบคะแนนแล้วก็เล่นห้าครั้งยี่สิบคะแนนเนี่ยก็ครบแล้วร้อยคะแนนไม่ต้องทำครบหมดก็ได้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้มาง่ายๆเลยนะเล่นแค่ไม่กี่ตาก็ได้แล้วหมดเขตวันที่สี่เดือนหกนะทุกคนรีบๆมาทำกันล่ะอย่าง skill ก่อนนี่ก็ถึงเขาจะมีภารกิจมาให้ทำบางคนก็อาจจะทำไม่ทันแต่ก็ยังมีเปิดให้ซื้อในร้านค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สำหรับใครที่พลาดเนี่ยผมก็รับประกันไม่ได้นะว่าเขาจะไปเปิดให้ซื้อหรือเปล่า <laughs> แต่ก็สำหรับใครที่อยากได้เร็วๆเพื่อเอาไปใช้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเป็น skin ที่เอ้ยเป็น skill skill ที่มีประโยชน์พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นก็รีบมาเอาไปใช้กันนะทุกคนนี่เลยรูปลักษณะก็จะเป็นเหมือนเป็นเป็นหมวกนะหมวกคล้ายๆหมวกในในไอเนี่ยไอสไปเดอร์แมนภาคล่าสุดอะ <laughs> edit อะ edit อะที่แบบว่าแต่นั้นมันเป็นแว่นใช่ไหม <laughs> นี่ก็ดูไฮเทคเหมือนกันนะเออเป็น Poltergeist นะทุกคนเท่จัดจ้า ทักษะของเจ้าโพเทอร์ไกด์เนี่ยเขาบอกว่าเข้าสู่สถานะเกือบล่องหนในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะทุกคน คือจะบอกว่าล่องหนเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันคือโพเทอร์ไกด์อ่ะมันคือแบบว่ายังเห็นเป็นแบบว่าเป็นลางๆไม่ใช่ลางๆสิเป็นแบบเคลือบใสๆอารมณ์เหมือนแบบว่ามนุษย์ล่องหนที่เปียกน้ำอะไรประมาณนั้นเออไม่ใช่ว่าหายตัวไปเลยอย่างนั้นเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องสังเกตดีๆนะเวลาเราจะเข้าบวกเผื่อแบบฝั่งทีมศัตรูเนี่ยมีคนใช้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยก็อาจจะล่องหนอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตดีๆตั้งใจสังเกตเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเห็นอยู่นะทุกคนสำหรับใครที่กลัวว่าจะเจอนะเออแล้วก็สำหรับใครที่ใช้เนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเรากดปุ๊บเราวิ่งเข้าไปตรงๆเลยอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะเห็นเราได้นะฉะนั้นก็ระวังไว้ด้วยนะทุกคนการใช้เนี่ย และ skill ติดตัวเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มความเร็วในการวิ่งและเดินในสถานะซ่อนตัวก็คือว่าแน่นอนพอเรากดหายตัวแล้วเนี่ยตัวของเราเนี่ยก็จะวิ่งเร็วขึ้นแต่ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะวิ่งเร็วขึ้นแค่นิดนึงแต่ก็ถือว่าย่นระยะเวลาการวิ่งเข้าชาร์จของเราได้ในในระดับหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นทั้งตัว skill เปิดเพื่อชาร์จหรือว่าเปิดเพื่อหนีก็ได้นะอือฮึเอาไว้ซ่อนตัวแบบเปิดหลบหลังต้นไม้จะวิ่งออกมาอะไรก็ก็แล้วแต่สถานการณ์นะ และในส่วนของระยะเวลาการล่องหนเนี่ยทุกคนแบบปกติเนี่ยที่ยังไม่ได้อัปเกรด skill เป็นสีม่วงเนี่ยระยะเวลาจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า วินาที ห้าสิบ วินาทีนะทุกคนประมาณนะ <laughs> อาจจะไม่ลบไม่เกินไปจากนี้เยอะแต่ก็ประมาณนั้นแหละประมาณ สิบห้า วินาที สิบห้า วินาที สี่สิบห้า สิบห้า วินาที ห้าสิบ ประมาณนี้นะอือ และสำหรับระยะเวลาการล่องหนเมื่อเราอัปเกรด skill แล้วเนี่ยทุกคนระยะเวลาการล่องหนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า วินาที ห้าสิบ ถึง ยี่สิบ วินาทีนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการอัปเกรด skill เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะช่วยยืดระยะเวลาไปได้ถึงประมาณ ห้า วินาทีเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะมีส่วนเยอะเลยสำหรับใครที่จะแบบว่าเข้าชาร์จในระยะไกลเลยนะอือฮึก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็การอัปเกรด skill เนี่ยก็สมควรนะ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงด้วยสำหรับผมนะ ผมไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่า แต่สำหรับคนอื่นเนี่ยคิดว่ามันวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าก็ <laughs> คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าผมคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่า แต่ก็เอฟเฟกต์ของมันเขาบอกว่าเพิ่มความเร็วในการวิ่งแล้วก็เดินในสถานะซ่อนตัวผมเลย ไม่รู้ว่าการอัปเกรด skill เนี่ย skill เนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปด้วยหรือเปล่า การวิ่งเร็วขึ้นตอนเราซ่อนตัวเนี่ยนะเออแล้วก็จากที่ใช้จริงมาเนี่ยนะ ผมรู้สึกว่าแม้แต่บอทเนี่ยก็ผมไม่รู้ว่าบอทเนี่ยมันไม่เซ็นเซอร์หรือว่าอะไร <laughs> ผมไม่รู้ด้วยนะว่าใช่บอทไหมหรือคนก็ไม่รู้ แต่เดินเดินเออเออผมก็คิดว่าน่าจะเป็นบอทแหละ บอทเนี่ยก็ไม่ยิงเราตอนที่เราล่องหนด้วยนะ เหมือนว่าเขาจะไม่เห็นหรือว่าระบบเขาได้เขียนว่าให้บอทไม่เห็นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่คือล่องหนแบบโง่ๆเลย แล้วก็วิ่งเข้าไปเอามีดฟันแบบโง่ๆเลยนี่ก็ รู้สึกเหมือนเขาจะมองไม่เห็นนะ แต่ก็อย่าลืมว่าพอเราล่องหนแล้วเนี่ย ถ้าเราเริ่มเปิดการยิงเนี่ย หรือฟันก็ตาม เราจะหายจากสถานะล่องหนทันที ก็คือเขาจะมองเราเห็นได้เลยในทันที ถ้าเราทำการยิงนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าล่องหนอยู่ เราจะต้องชัวร์ก่อนว่าเราจะเปิดไฟชนะ เราถึงจะเริ่มทำการยิงนะทุกคน ไม่งั้นเนี่ย มันก็จะแสดงตัวออกมาเลยทันทีนะอือฮึแล้วก็อย่าลืมว่าเราไม่ได้ล่องหนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราน่าจะล่องหนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ <laughs> อะไรประมาณนั้น มันจะเห็นแค่แบบว่าภาพเลื่อมๆ เออ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่โปร่งขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ระวังกันนิดนึงเวลาที่จะเข้าชาร์จ หรือจะวิ่งอะไรก็อย่าโท่งๆอ่ะ หลบๆซ่อนๆหน่อยก็ดีนะทุกคน และก็พยายามอย่ากดใช้ skill ตอนที่คิดว่าศัตรูมองเห็นเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นการบ่งบอกโดยตรงเลยว่า เอ้ย เรามี skill นี้นะ เพราะฉะนั้นฝั่งฝั่งศัตรูเราเนี่ยก็จะระมัดระวังตัวมากขึ้น มันก็จะตั้งใจที่จะเพ่งมองหาเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามอย่าใช้ skill แบบโท่งๆนะทุกคน แอบใช้อ่ะนึกออกไหมใช้ตอนที่ยังไม่มีใครเห็นเรา แล้วเราค่อยไปจ๊ะเอ๋มันยิงมันระยะประชิดใกล้ๆอะไรอย่างนี้ดีกว่านะเออใช้ skill ให้มันเป็นข้อได้เปรียบเว้ยทุกคน เราอย่าไปใช้แบบโง่ๆ <laughs> เราต้องมีชั้นมีเชิงนิดนึงเออแล้วก็รู้สึกว่าการทำ combo ของ skill แต่ละคนเนี่ยที่เอาไปเนี่ยสมมุติถ้าเราเล่นเป็นสี่คนใช่ไหมคนหนึ่งเอาเจ้าตัว Poltergeist ไป อีกคนนึงเอาเจ้าแยกล่างไป อีกคนนึงเอาโดรนไปอย่างเงี้ย ส่วนอีกคนนึงเนี่ยจะเอาอะไรไปก็ช่างมัน แต่ผมรู้สึกว่าสามอย่างเนี้ย combo กันค่อนข้างดี เปิดโดรนพอโดนเซ็นเซอร์ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะให้เพื่อน อ๋ออย่าพึ่ง แล้วก็อาจจะให้เพื่อนที่ใช้แยกล่างเนี่ยก็กดแยกล่างไปให้มันให้มันตื่นตระหนกให้มันตกใจหน่อยว่าเฮ้ยโดนชาร์จเยอะ แต่จริงๆแล้วตัวละครของเราเนี่ยหายตัวแล้วก็ลอบไปอีกทางหนึ่งที่มันยิงได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างเป็น skill ที่เอาไปปรับใช้ combo ได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะทุกคนค่อนข้างที่จะเท่เลย เป็นสาย scout โดยแท้ลอบเลนลอบฆ่าเอาจริงๆนะอย่างผมเนี่ยหายตัวเอามีดไปฟันอย่างได้เลย <laughs> แต่ถ้ามันฟันทีเดียวแล้วตายเหมือนในโหมด เอ็ม พี นี่ก็ดีแต่มันไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้อย่างให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดให้มันคุ้มค่ามากที่สุดอย่าใช้แบบโง่ๆนะทุกคน และนี่ก็คือกิจกรรมและเทคนิคดีๆที่มาแนะนำกันในวันนี้นะทุกคนถ้ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยให้มันเป็นกำลังใจสำหรับผมที่จะทำคลิปดีๆต่อไปนะครับทุกคนและสำหรับวันนี้ก็ต้องไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมได้ในช่อง NDren นะครับบ๊ายบายจ้า อ๋อแล้วก็ผม stream ด้วยนะทุกคนใครอยากดูก็ไปดูด้วยล่ะคือ